สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ ชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นกันนะคะทุกคน มา ดูค่ะว่าชาวราศีตุลในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน The Tower Seven of Wands เจ็ดไม้เท้า Ten of Swords สิบดาบ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ แล้วก็ Ace of Wands ค่ะ แปดไม้เท้า ชาวราศีตุลนะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่มันแบบ กระทันหัน ฉับพลัน มีการแบบถูกจับได้ หรือว่า ไป ไปเกิดเหตุการณ์ที่คุณไปจับโป๊กใครได้ ซึ่งมันทำให้ เกิดความสูญเสียเนาะ สาหัสในความรู้สึกเหมือนกัน บางทีก็แบบว่า โอ้สิบดาบอะ เจ็บปวดอะค่ะ ถูกหักหลัง ถูกทำร้ายจิตใจความรู้สึก อืม ความสัมพันธ์มีการปิดกั้น มีการ ปกป้องความรู้สึก มีการปฏิเสธ ปัดป้องอะไรกันอย่างรุนแรงเนาะ มันดูตัดการสื่อสาร ตัดการพูดคุยกันอะ จนแบบชาวราศีตุลในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะแบบ พยายามที่จะใช้ชีวิตในแบบที่ว่าอยู่แบบโสดๆ หรืออยู่ด้วยตัวเอง พยายาม อยู่กับตัวเองโดยที่แบบว่าไม่ได้มีความรักความสัมพันธ์อะไร ก็คือแบบว่า มันก็จำเป็นที่จะต้องแบบเป็นอย่างเงี้ย ก็ต้องโสดแบบเนี้ย เพราะว่าที่ผ่านมาก็เจ็บ กับความรักความสัมพันธ์มาแบบนี้ ก็เลยแบบก็ต้องไปอ่ะ ก็ต้องพัฒนาไป ก็เรียกอะไร พัฒนาความโสดของตัวเอง ค่อยๆ เขาเรียกอะไรนะ มันจำเป็นต้อง มันจำเป็นต้องโสดอะค่ะ <laughs> ยังไงดีวะ ดูร้าวรานอย่างงี้ก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย ขอดูนะคะว่าแล้วคนที่ชาวราศีตุล นึกถึงอาหารในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Page of Swords ค่ะ Ace of Cups หนึ่งถ้วย Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ แล้วก็ Three of Wands สามไม้เท้า คนที่ชาวราศีตุลในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นอารมณ์ของการที่ คนคนนี้ค่ะ กำลัง เฝ้ามอง กำลังรอคอยสิ่ง สิ่งหนึ่งที่อยู่ ไกลจากเขา รอคอยจังหวะ รอคอยโอกาสที่จะได้พูดคุย หรือรอคอยคำตอบอะไรบางอย่างอยู่ในความสัมพันธ์ อารมณ์แบบ ก็คอยดูคอยมองอยู่อ่ะ อืม ไอ้สาวว่าเขาก็มีจิตใจหรือมีความรู้สึกที่กำลังคิดถึงหรือนึกถึงใครอยู่ Energy ของความเป็น King of Pentacles ก็คือมีความแบบ รู้สึกแหละ แต่เป็นคนที่ไม่ได้แสดงออกอะไรแบบชัดเจนขนาดนั้น แต่เขามีเกณฑ์อยากที่จะมีความเริ่มต้นความรักหรือความสัมพันธ์ใหม่ มองในเรื่องของความจริงจัง ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นการที่แบบว่า ก็ยังคงรู้สึกอยู่ แต่ก็ยังมีการแบบแอบมอง แอบส่อง คนคนหนึ่งที่เขาอยู่ไกลจากเขาอะที่ไม่ได้อยู่แบบใกล้ตัว แต่แบบว่าก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าเนื่องจาก ยังคง รอเรือเล็กๆเหล่านี้เพื่อที่จะแบบมารับเขาเพื่อให้เขาไปอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนรอคอยสถานการณ์อยู่เลยอะ ขอดูหน่อยค่ะว่าในช่วงเดือนเมษายนสองห้าหกสี่ สถานการณ์ความรักของชาวราศีตุล จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน Two of Wands ค่ะสองไม้เท้า The Sun Six of Wands หกไม้เท้าค่ะ Ace of Wands หนึ่งไม้เท้า แล้วก็ Page of Pentacles ค่ะ เด็กถือเหรียญ Energy ของชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนสองห้าหกสี่ เป็นอะไรที่ ดูสดใสเนาะ ดูมีความร่าเริงนิดนึงนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยอะค่ะ จาก คุณรอคอยความสัมพันธ์ หรือคุณรอคอยคนที่อยู่ไกลห่างจากคุณ คนที่อยู่ไกลๆจากคุณ บางทีอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างชาติ ต่างที่ต่างถิ่น อืมไอ้สาวว่ามันจะได้มีการมาพูดคุยกันใหม่ มีการมาขอโอกาสในความรักความสัมพันธ์ อยากเริ่มต้นกันใหม่นะ ไอ้สาวว่าสิ่งที่คุณกำลังต้องการหรือรอคอยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สมหวังนะ มันจะเป็นอะไรที่หก หกไม้เท้า คือสำเร็จอะค่ะ อืม มันจะได้มีการแบบมาหา มาพูดคุย หรือว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์มันจะมีการพัฒนามากขึ้น หรือคนคนนั้นอะคนที่คุณรอคอยเนี่ย เขาจะมีการ พูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณ แล้วมีการ แสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่เขาอยากจะจริงจัง อยากที่จะชัดเจนด้วย ความเป็น The Sun มันจะมีความแบบสมหวังในความรักความสัมพันธ์นั้นของชาวราศีตุลในช่วงที่ผ่านมา เนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะคะ ขอดูหน่อยว่าแล้วคนที่ชาวราศีตุลนึกถึงอะค่ะ ในช่วงเดือนเมษายนสองห้าหกสี่ สถานการณ์ความรักของเขาจะเป็นอย่างไรมา Seven of Cups ค่ะ เจ็ดถ้วย Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า เอ่อ Six of Wands ก็หกไม้เท้า Page of Cups เด็กถือถ้วย แล้วก็ King of Cups ราชาถือถ้วย ไอ้สาวสุว่าที่ผ่านมาคนคนนี้นะ หลังจากที่เขาได้แบบ อืม ได้มีการคิดมีการทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์อะไอ้สาวว่าตัวเขาเองอะอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เข้ามา อืมดูเยอะอะค่ะหรือตอนเนี้ยเขามีความคิดที่แบบ เขาไม่แน่ใจว่าเขาจะสานความสัมพันธ์อะไรยังไงค่อนข้างมีความคิดว่าจะใช้วิธีไหนในการที่จะแสดงออกถึงความรักความรู้สึกที่เขาอยากจะทำมันอะอืมอาจจะมีความแบบคิดสับสนฟุ้งซ่านนิดนึงในเรื่องของการจะแสดงออกกับความสัมพันธ์ของคนคนหนึ่งว่าเขาอยากจะง้อหรือว่าเขาอยากจะยื่นความสัมพันธ์หรือยื่นความรักยังไงเพื่อให้ เพื่อให้คนที่เขารักอย่างเงี้ย ได้ได้รับรู้หรือแบบได้สำเร็จกับความความรักกับคนคนนี้ค่ะแต่สักก็เชื่อว่านี่ค่ะ Six of Wands หกไม้เท้าก็จะยังคงมีความแบบ สิ่งที่เขาต้องการเขาก็จะได้ทำอย่างที่เขาทำอะค่ะก็คือการที่ไปมอบความรักหรือการที่ อืมเขาชัดเจนหรือว่าเขารู้แล้วว่าสิ่งที่เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์หรือว่าให้ความรัก อยากจะมอบความรักให้ อยากจะไปง้อหรืออยากจะพูดคุยคือใคร เข้าไปยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะ ดูดีเนาะ energy ดีๆไงต่อ ขอดูหน่อยค่ะว่าไพ่ อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีตุลนะคะมาดูกัน King of Cups ค่ะราชาถือถ้วย The Moon The Lover ค่ะ Unstable Relationship Have Faith Deception ค่ะ Remain Positive No Choose a new direction สำหรับนะคะชาวราศีตุล สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณอะนะคะ แต่รู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้ อืมถึงแม้เขาจะมีความรักให้กับคุณแต่คุณรู้สึกว่าเขาคนนี้เป็นคนที่ ดูเซนซิทีฟและดูโลเลจังเลยคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจว่า คนคนนี้จะสามารถมีความรักให้กับคุณได้อย่างจริงจังแน่แท้ stable ได้ขนาดไหนอ่ะคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์กับคนคนนี้หรอก ถึงแม้ว่าเขาจะมีความรักให้หรือว่าตัวคุณเองก็มีความรักเขาแต่ว่าไพ่อยากจะบอกว่าขอให้คุณมีความ คิดบวกคิดในแง่ที่ดีนิดนึงเนาะบางทีแบบ เขาอาจจะไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถืออะไรในความสัมพันธ์ได้แต่ก็แบบว่า เชื่อใจเขานิดนึงอ่ะคือแบบ <laughs> บางที คุณไม่มีศรัทธาอะไรในตัวเขาเลยอ่ะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณคนนี้อาจจะดูแบบ ไม่สามารถให้ความสัมพันธ์ที่จริงจังคนคนนี้ดูโลเลคนคนนี้ดูล่องลอยดูแบบว่าขมุกขมัวในความรู้สึกแต่แบบเฮ้ย ไพ่ไม่อยากให้คุณแบบ ขาดความศรัทธาอะไรในในความรักความสัมพันธ์อะไรขนาดนั้นบางทีคุณรู้สึกว่า อยากได้คนใหม่อยากไปเจอคนใหม่ๆคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ หาความแน่นอนอะไรในชีวิตไม่ได้แต่แบบว่าที่จริงคนคนนี้เขามีอะไรบางอย่างอยู่เขาแค่ใส่หน้ากากก็แบบว่า เขาอาจจะทำตัวในแบบที่ว่า ดูไม่จริงจังดูไม่ซีเรียสหรือว่า ดูเป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ที่จริงแล้วคนคนนี้ก็ยังคงมีความรักมีความรู้สึกที่ดีกับคุณความเป็น The Lover คือยังไงมันก็มีความรักที่มันก็ถูกใจแล้วก็ยังคง มีให้แก่กันนะคะ ใจเย็นนะคะใจเย็นคิดบวกเยอะๆนิดนึงกับคนคนนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะชาวราศีตุล สู้ๆ ขอดูหน่อยค่ะว่า ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนสองห้าหกสี่มา ธาตุดินค่ะมังกรพฤษภกัน ราศีกุมอควาเรียสแล้วก็ พลูโตราศีพิจิก มังกรพฤษภกันค่ะราศีกุมแล้วก็ราศีพิจิก โอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย